สวัสดี สีสวัสดี สวัสดี สีสวัสดีพี่น้องมวลญาติที่มาวันนี้ มารวมทำบุญตามประเพณีกุศลมากมีให้ท่านนี้รับไป
นิดนึงมันเป็นเพลงเฉพาะกิจแต่งไว้ให้พ่อเลยนะคะ
ครับผม
คนแต่งงานเพลงนี้ก็อาจารย์พอดีสีฟ้าเขาประพันธ์ไว้ให้แต่ว่าเป็นเพลงที่
ฮะ
พ่อจากไปก็แต่งไว้อะไรพ่อนั่นแหละเพราะหนึ่ง
ปีหนึ่งร้องครั้งเดียว
ใช่เนาะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะช้านิดนึงโชว์เจ้าสาวที่สวยนะคะ
นะ ฮะ
สวยทุกคนเลือกเอาไปบ้านสักคนดิ
นี่ เอาไม่ได้เลยนะหัวหน้า
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแม่มันเป็นเพื่อนกับผม
อ๋อเหรอ
แม่เล็กแม่เล็ก
ก็ไปขอแม่มันดิเป็นไรล่ะ อ้าว ชื่อเพลงว่าอะไรพ่อไวพจน์นะคะ วันที่ 12 มกราคมปี 65 แฟนเพลงทั่วหน้าชาวไทยหัวใจโศกสัน เพราะสูญเสียพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนักร้องผู้เป็นตำนานอันลือลั่นเกลียงไกล เพลงพ่อไวพจน์ได้ฟังจรดเหนือจรดใต้ทั้งบ้านไกลบ้านไกลทั้งเครื่องขยาย ไปถึง สิ้นขุนพลราชาเพลงลูกทุ่งไทย ถึงท่านจากไปเสียงเพลงคงไว้ตราตรึง งานบวชคราใดเสียงพ่อก็ได้ไปถึงเสียงแม่กังวานหวานซึ้งรวมถึงเสียงแซกเคล้าคลอ เหล่าศิลปิน นักร้องทุกแนวเลยเนอ ท่านว่าพ่อ ด้วยความเคารพศรัทธา นักร้องสุพรรณบุรีนั้นมีมากมายแต่ที่ตรึงซึ้งใจคือลูกทุ่งบางปลามา ใจดีใจบุญคำคูณพุทธศาสนา ช่วยเหลือวัดวาสร้างสิ่งนานา รวมปัจจัย ไม่มีแล้วพ่อไวพจน์คนดี มาในวันนี้นักร้องทุกที่รวมใจ ทั้งนักดนตรี เวทีแสงสีเครื่องไฟตลกโคศกมากมายมารวมอะไรด้วยกัน ขอดวงวิญญาณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณขึ้นสู่สวงสวรรค์ วิมานชั้นฟ้า คา ลาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นักร้องสุพรรณบุรีนั้นมีมากมายแต่ที่ตรึงซึ้งใจคือลูกทุ่งบางปลามา ใจดีใจบุญคำคูณพุทธศาสนาช่วยเหลือวัดวาสร้างสิ่งนานารวมปัจจัย ไม่มีแล้วพ่อไวพจน์คนดี มาในวันนี้นักร้องทุกที่รวมใจ ทั้งนักดนตรีเวทีแสงสีเครื่องไฟตลกโคศกมากมายมาไว้อะไรรวม กัน ขอดวงวิญญาณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณขึ้นสู่สวงสวรรค์ วิมานชั้นฟ้า คา ลาย ขอบคุณนะคะ เพลงนี้แต่งไว้เพื่ออะไรพ่อไวพจน์นะคะเข้าไปฟังใน
ครับผม
YouTube ได้นะคะอาจจะเพราะกว่าร้องสดเนาะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะศิลปินยังเยอะเนาะ
ฮะ ครับผมยังเหลืออยู่
นะคะ อ่ะว่าคะเรียกใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกใคร
ใครเรียกใครเรียกใครเรียกใครป้า ฮะ ว่าไงล่ะว่าไงพี่มีปัญหาอะไร เพลงอะไรล่ะขออีกรอบนึงอะ
จะบ้าเหรอแก